เจ้าสิเว้าจั่งซี้บ่ได้เด้
คือสิบ่ได้
ถ้าเจ้าสิขึ้นผู้ใหญ่บ้านนะ ข้อยก็สิไปบ้านผู้ใหญ่บ้านคือกันเด้
ไปเฮ็ดหยัง เอา เจ้ามีสิทธิ์หยัง
เอา โอ้ย หาบักเขือเล่นไปใส่อันตำบักหุ่งจักบาทก่อน
เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
หน่วยสองหน่วยก็พอละ
มาลักบักเขือเล่นข่อยติ โอ้ย คนปลูกไว้จังใดมาลักบักเล่นกันเนี่ย ฮะ ข่อยปลูกไว้เจ้าย่างมาลักหยังฮอดในเฮือนข่อยพี้ ข่อยบ่ให้
โอ้ย มาเว้าจั่งซั้นใด
มาเว้าจั่งซั้นจั่งใด ต้นบักเขือข่อย
เอ้า บักเขือข่อย บักเขือข่อยจั่งใดอยู่นี่ มาเว้า เว้าบ่ถืกเด้อ บ่ถืกเด้อ
บ่ถืกจั่งใด ข่อยปลูกบักคัก
ๆ เอ้า ว่าข่อยสิกินบ่ได้ติ
เอ้า ก็บ่ได้แล้วเนาะ ข่อยปลูกเนาะ เจ้าย่างลัวๆๆ เข้ามาเอาจั่งใด
เอ้า
ข่อยบ่ให้ยังว่า ไปอยู่บ่ ไปหาผู้ใหญ่บ้านนำข่อยอยู่บ่ มาเอาของข่อยหั่น
ป๊าด
ไปเลย
ไปหาพ่อผู้ใหญ่พุ้นบ่
ห่วย ไปแล้วเนาะ
เรื่องพอส่ำนี่
สิมาพอส่ำนี่จั่งใด คนปลูกไว้ซั่วสิได้กิน
เอ้า เจ้าสิบ่ได้เด้ เจ้าสิเว้าจั่งซี้บ่ได้เด้
คือสิบ่ได้
ถ้าเจ้าสิขึ้นผู้ใหญ่บ้านนะ ข่อยก็สิไปบ้านผู้ใหญ่บ้านคือกันเด้
ไปเฮ็ดหยัง เอา เจ้ามีสิทธิ์หยัง
เอา กูมาขี้ไว้นี่
มาขี้ไว้
เออ
กูต้องตกใจหยังก่อน ระหว่างมึงมาขี้ใส่เฮือนกูกับมึงขี้ใส่ให้กูกินเนี่ย แม่งบาดเนี่ย
มันสิของข่อยเด้นี่นะ
มึงขี้ใส่ดูไป
ถ้าจะไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านเด้อ
โอ้ย
ไปขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านนำกันเลย
ก็บ่ขวางแต่มาขี้ใส่บาดทีนี้
ห่วย ของข่อยเนาะ
ปลูกไว้ในเฮือนคนบักคักๆ บ่ให้ บ่ จั่งใดข่อยก็บ่ให้ เอา
ห่วย มาช้าหยัง ป๊าด กูขี้ไปเนาะ มันก็ของกูจั่ว
เอา คือมาขวางแท้เฒ่าอันห่านี่แหม
เจอเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลย
โอ้ย กูงึด สรุปกูกินบักเขือปุ๋ยขี้มันบ่นี่ อุ้ย เอาต้นกูไปเบิดเลย โอ้ย โอ้ย ซั้นแล้ว คนมันบ่เคยไปวัดจักเทื่อหั่น สูก็จะแม่นขี้บาปเนาะ วัดก็บ่เข้า มานอนเล่นโทรศัพท์ มานอนเบิ่งโทรศัพท์หยัง คลิปหยัง บ่รู้เรื่องรู้ราว คนเขาไปวัดมานี่ จิตใจมันจะได้แจ่มใสเบิกบาน ฮู้จักอยู่บ่ แต่เช้าๆ ตื่นมาแต่เช้าๆ นี่ เฮ็ดกับคงกับข้าวนี่ ไปเพลนี่นะ ต้องตื่นแต่ดึก แหกขี้ตาขึ้นมาเฮ็ด อันนี้หยัง บ่ฮู้จักไปวัด เวียกงานการบ่สร้างเฮ็ดละไปนี่นะ ล้างถ้วยซักผ้าเฮ็ดไป
เอ้า
เอา คือบ่ไปเฮ็ด คนไปวัดมาเมื่อยๆ นี่ กับข้าวข่อยจอบพะโล้อยู่ว่าสิห่อมานี่ ก็บ่ได้ ยายอันห่านั่นเอาเบิดเลย โอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังอัปเดต อันเว้าพื้นคนหั่นนั่น กูก็ถ้าฟังอยู่ก็บ่จบจักเทื่อ ไปเลยทั้งสองคนนั่น โอ้ย เมื่อย รู้จักไปวัดจิตใจจะได้แจ่มใส อารมณ์ดีเบิกบานหน้าตาสดชื่น เว้ย เฮ้ย โมโห
ไป ไปล้างถ้วย แม่มึงจ่ม กูละงึด นี่บ่คนไปวัดไปวา มันเป็นจั่งซี้กันทุกคนอยู่บ่หึ หรือมันเป็นแต่แม่มึง กูละงึด สูนกลับมามาด่าเฮา ว่าเฮาบ่ล้างถ้วยล้างจาน มันได้บาปหรือมันได้บุญกันแน่วะ โอ้ย จ่มมากับเรื่องแนวกินอีกเทื่อนึง เอาบ่ทันเขาเพิ่นว่า โอ้ โพดโพละ
ใส่แล้วแล้ว
บ่
เออ เอา เออ อันนี้ก็คุ
เออ
ใส่ล่ะ มีคนอยู่บ่เนาะ เอาของมาคืนนี่ เอ้า
หืม
โอ้ย ข่อยเอาพระธาตุกับอันกะคุมาคืนเจ้า
บ่
เออ ยืมไปอัน พอดีใส่แล้วแล้ว
บ่
เออ เอา เออ อันนี้ก็คุ
เออ
เออ ไปแล้ว
บ่
เออ ขอบใจหลายๆ เด้อ ไปก่อน
เออ เอา เอา บาดนี้ เอา มันสิให้กูแนวนี้เนาะ บาดนี้เนาะ กูเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ โอ้ย กูละงึดคนเด้ออยู่นี่ กูคือโง่แท้วะ โอ้ย ห่าคนเอ้ย ให้มึงก็ให้ทางนี้เนาะ กูละงึด กูสิเอาเข้าแนวใดล่ะบาดนี้ โอ้ แป๊บหนึ่งลูกเอ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง คนมาส่งนี่มันจะบ่ฮู้จักความได้มันเถอะเนาะ มายื่นให้หยังทางนี้ กูละงึด โอ้ อึ๊บ เออ โอ้ย จะให้ยืมอีกบ่ล่ะงวดหน้านี่